สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันจันทร์ทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคม วันจันทร์ในเรื่องทั่วไปเป็นไพ่จัสติกค่ะ ไพ่ใบนี้เตือนให้คุณทำทุกอย่างในช่วงนี้ด้วยความละเอียดรอบคอบ ระมัดระวังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด ให้คิดไตร่ตรอง พิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อน ก่อนตัดสินใจให้ใช้เหตุผลให้มากค่ะ ส่วนการเงินคือไพ่ราชาถือไม้เท้า การเงินดีนะคะ มีรายได้จากความสำเร็จของงานที่ทำ สัปดาห์นี้ไม่มีปัญหาเดือดร้อนใดๆค่ะ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะด้วย ไพ่การงานคือไพ่หกไม้เท้า งานก้าวหน้าไปแบบช้าๆ แต่มั่นคงค่ะ ได้รับผลสำเร็จจากความพยายามและความทุ่มเทที่ทำมาโดยตลอด ทำให้ผลงานออกมาดี ปัญหาต่างๆก็เริ่มคลี่คลายค่ะ สำหรับสุขภาพคือไพ่ห้าเหรียญ ช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นกับขา เข่า หรือข้อเท้าด้วยนะคะ ไพ่ความรักขึ้นแปดไม้เท้า คนโสดจะมีคนเข้ามาแบบรวดเร็วค่ะ เจอกันเร็ว ตัดสินใจเร็ว คบหากันแบบปัจจุบันทันด่วนเลยนะคะ เป็นความรักที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัว ส่วนคนที่มีคู่ ความรักดีค่ะ พัฒนาเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ อาจได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันด้วยค่ะช่วงนี้